นี่ส้มตำโอ้มีแหนมทอดด้วย
อันนี้แหนมทอดนะคะ
เธอทนในหมอนี้ได้ยังไงกัน
ทำเองนะคะทำเอง
กรอบ
และนี่เรามาที่นี่อีกทำไมเนี่ย
กรอบ
คงเป็นเพราะไอติม
โอเค
ส้มตำรอบดึก
เราจะพาเธอออกจากขุมนรกเอง
เดี๋ยวเรามากินกัน
นี่ขนมจีน
กินกันเลยดีกว่าครับผม
นี่เห็ดกรอบนะคะเห็ ดกรอบคุณลินนะคะ
อืม
ทานกับกระถิน
อืม
รอบดึกเลย
ลองดู
เนี่ยเก็บข้างรั้วเมื่อกี้ค่ะในสวนนะ
จะ มากินกันดีกว่าส้มตำขนมจีนจ้ะ
เรามาดูคุณวัด ทานส้มตำไง
สวยสวยสวย
รอบดึกนะคะ
สุดกรุบ
อะไรนะกินแล้วนะจ๊ะ
เผ็ดมากเลย
อืม โอเคกินเลยละกัน มีกระถินด้วย ว้าวว้าวว้าว
เพื่อที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมด เฝ้ารอดูมานาน
ว้าวว้าว
พวกนายบัตเตอร์
น่ากิน
จะ ส้มตำจะโจโจไหมเนี่ย
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะโจ๊ะ ตำคุณลินโจ๊ะโจ๊ะ
ผมไม่เคยมีความสุขกับบัตเตอร์เลย
อันนี้คือจะต้มน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าแบบ
ชาติชีวิตของผมหอมมันแล้ว
อืม
เป็นสูตรชาววัง
อืม
ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ ปรุงรสนะคะก็ตำแบบส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะ
อืม
อร่อยมาก
กินกับแหนมทอดก็อร่อย
อืม
นี่ ตักเลยแล้วกัน
อืม
หรือว่าใช่
อร่อย
ไม่ต้อง
อืม
ไม่ใช่ ใช่
แต่ถ้า
อืม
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 อร่อย
อร่อยมาก
อืม
มีแก้มกับกระถินนะคะเก็บข้างรั้วเมื่อกี้เนี่ย
หรือสั่งแอปเซเว่นเดลิเวอรี่
กระถินคุณยายปลูกไว้
กินกันได้
อืมค่ะ
อืม อืม แหนมจะมีความแบบ กรุบกรุบอร่อย
กรอบๆอร่อย
อืม อร่อย
กรอบๆนะ นี่ค่ะแหนมทอดนะคะ เขาเรียกอะไรนะส้มหมูส้มหมูอันนี้ ไม่ใช่แหนมส้มหมู
กินเลยแล้วกัน
อืม
มานะครับ มาทานกัน มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
มาฮะ
อันนี้เห็ดอบกรอบนะคะ อันนี้เห็ดอบกรอบคุณลินขายดีมาก ส่ง Shopee นะคะ แล้วก็ ส่งทั่วไทย
กินมาม่านิดนึงเนาะเป็นเส้นมาม่าเปล่าๆก็
ใครอยากทานก็
แต่น้ำจิ้ม
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยว
แค่เป็น
พี่ลินจะแจ้ง ไปนะคะ ถ้าอยากทานไม่ยาก ราคาไม่แพงอะค่ะ ทานกับส้มตำรอบดึก วันนี้หิวข้าวก็เลย
มีข้าวเหนียวด้วยไม่ใช่นะ
ใช่ข้าวเหนียว
ชิมข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวนิดนึงเอามา ไว้ข้างๆกับแหนมกับส้มหมูนะคะ
แต่เอาจิ้มกับส้มตำ
ส้มใช่ส้มหมูเจ
จิ้มไปเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังดูทีวีเขากำลังกิน อาหารกันเลย
ชอบกินแล้วกินมา
ใช่เราก็ทานอาหาร
อืม
ส้มตำรอบดึกแล้วก็กินกับส้มหมูทอด
อืม
ข้าวเหนียว แล้วก็เห็ดอบกรอบนะคะขนมจีนแก้หนาวได้นะคะ
อืม
แก้หนาวได้จ้า
อืม
แล้วก็ เหมือนคล้ายๆส้มตำโจ๊ะๆเนาะ อันนี้เห็นไหมคะเราจะใช้เมื่อกี้พี่ลินไปสอยพริกมาเนี่ย
ใช่
โอ้ยอย่างสวยเผ็ดใส่พริกขี้หนูเผ็ดเผ็ดมาก
ซอสพริกขี้หนู ก็มะเขือ เปรี้ยวลูกเล็กๆก่อน
ใช่มะเขือส้มไงส้มแบบอีสานนะอร่อย
มะเขือแบบ มะเขือเทศแบบเชอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ส่งความสุขที่ชื่นใจ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ คุณลินนะคะ
Live it up ความสุขมีได้ทุกวัน
วันนี้ขอก่อกระแสคุณลุงส้มตำโจ๊ะโจ๊ะรอบดึก
อืม
โอเคครับเพื่อนครับวันนี้เรามาถึงช่วงตอบคำถามช่วงอ่านคอมเมนต์นะครับผม
มีกะเห็ดกรอบ อืม
เริ่มกันเลยนะคำถามแรกนะครับ ทำไมพี่เลือกทำช่องเกี่ยวกับการกินครับ
นะครับ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราแบบถนัดที่สุดแล้วด้วยครับเวลาเราได้กินหรือทำอาหารหรืออะไรเงี้ยนะครับที่เรามีความสุขเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรสักอย่างเราอยากทำอะไรที่แบบเราทำแล้วมีความสุขเนาะคนดูก็จะได้มีความสุขตามกันนะครับเป็นการส่งความสุขผผ่านสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักนะครับก็คือการ
ใช่เพราะเราชอบกิน คนเราต้องทานอาหารเนาะทุกวัน
กิน
คือ
การทำอาหารแล้วก็
กิน
อืม
การนำเสนออาหารนะครับผมเรารู้สึกว่าเราทำอันเนี้ยเหมาะกับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆนะครับเพื่อน คำถามต่อไปตั้งแต่ทำช่องมาน้ำหนักขึ้นบ้างหรือเปล่าครับ ไม่ขึ้นนะครับเพื่อนนะเหมือนจริงๆก่อนที่เราจะมาทำยูทูบเราก็เป็นคนกินประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเหมือนร่างกายเราก็จดจำปริมาณอาหารการกินประมาณนี้บวกกับการที่เราออกกำลังกายด้วยก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็ตั้งแต่ทำมาก็เหมือนเดิมนะครับผมจริงๆก็เป็นอย่างนี้
ทำงานตลอด <laughs> กินแล้วก็
กินแล้วก็ทำงานออกกำลังกาย
นานเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของวันนี้นะขอบคุณสำหรับทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับ
มันก็จะไม่สะสมพลังงานเนาะ จะไม่อ้วนเนาะ โดยเฉพาะทานส้มตำนะคะ
นี่มากินกันต่อกันดีกว่านะครับ
มันจะ